สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Acacia Channel นะคะ วันนี้ก็กลับมากับเกม Dead by Daylight อีกแล้วนะคะ ก็เอา The Blight มาเล่นนะคะ ตอนนี้แรงค์อยู่ที่ทองแดงสองนะคะ ก็อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าพลังหรืออุปกรณ์เสริมอะไรยังไงบ้างนะคะ
ก็ add-on คือพุ่ง ก็คือพุ่งไปตำแหน่ง พุ่งไปตำแหน่งของเซอร์แล้ว Entity อ่ะมันจะครอบแท่นไม้เออมันมันจะมันจะทำให้พับไม้ไม่ได้อืม
โอ้โหโอ้
แล้วก็แบบ อันนี้ก็คือ เพิ่มระยะเวลาการกระแทกเฉยๆก็คือแบบกระแทกปุ๊บแล้วก็รอเล็งว่าจะไปทางไหนดีอย่างนี้ไม่ให้มันหมดก่อน
อ๋อคือคือมันไม่เร็วเกินไปใช่ไหมคะ
เออใช่ คือคือคือบางทีพอพุ่งไปปุ๊บแล้วรอจังหวะหนึ่งมันจะหลุดเลยไงมันจะไปต่อไม่ได้
อืม อือฮึ
แล้วก็อันนี้ก็คือปาร์ตี้เลือดสาดเฉยๆ
มาฟาร์ม
ใช่แล้วก็เอาทึบเครื่องแรงไปนะครับแล้วก็ไม่รู้จักตายไปคู่กับแฮกรูนอืมแล้วก็ความบาดหมางความบาดหมางก็คือว่าซ่อมสองคนขึ้นไปอ่ะมันจะแบบมันจะสีเหลืองอ่ะ
อ๋อคือมันจะแจ้งเตือนนั่นเอง
เครื่องอ่ะเครื่องมันจะสีเหลืองถ้าแบบมีคน
ว่าว่าเครื่องไหนเนี่ยมันซ่อมอยู่สองคนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อืมก็คือแบบไล่ไงไล่เพื่อที่
อ่าฮะ
combo กับ combo กับคำสาปของพินาศ
แฮกแฮกรูนอ่า
ใช่ใช่แต่ว่า
ก็คือต้องซ่อมคนเดียวนั่นแหละต่อเครื่องถึงจะแก้ได้
อืมแต่ว่าไม่รู้ว่า ไม่ไม่รู้ว่าเขาจะถอนโทเทมได้ไหวหรือเปล่าก็คือเขาต้องถอน
อ่าฮะ ก็หน่วง
อย่างน้อยสองเอ้ยอย่างน้อยไม่อย่างน้อยสิก็แค่สองโทเทมมาแหละ
อือฮึ
เออแล้วก็เป็นกอมเด็กเนี่ยเอามากัน <laughs> สองตัวนี้แตก
อือฮึ
แค่นั้นเอง
ก็คือเซตปั่นไฟช้านั่นเองนะคะ
อืม
เออก็คือถ้าเซอร์เนี่ยไม่ปั่นไฟก็จะออกไม่ได้นะเออก็เลยเอาเซตปั่นหนืดมานะคะปั่นช้าปั่นนานนะคะแล้วก็มีเวลาควบไล่กันได้มากขึ้นนะเออมาดูกันนะคะโอเคมาดูเครื่องเส้นกันดีกว่าเขาเอาอะไรกันมาบ้างโอเค ของฟาร์มทั้งนั้นเลยนะคะเต็มไปหมด ทุกคนแจกจ่ายค่ะ <laughs> มีเค้กกับปาร์ตี้เลือดสาดนี่ก็จุกๆนะ โอเค มากับห้องอาหารมืดมนนะคะ ด่านคุณยายเองนะคะคุณยายเดอะแฮกนี่แหละนะ แล้วเราก็เอา อู้นี่พุ่งแล้ว เราเอา perk คุณยายมาด้วยนะคะ อุ้ย พอพุ่งหมดก็ฉีดยานะคะ มันก็ไวตรงที่ว่ามันก็หา หาได้ง่าย นู่นล่าสุดเนี่ยเห็นไหม ซ่อมสองคนปุ๊บเป็นไง เจอเลยทันทีนะคะโอ้ยขวาไม่โดนนะ ไม่เป็นไรค่ะ เจอรอยเท้าค่ะ เจอคอเด็ด อุ้ย เสียวหลังแวบ เสียวหลังแวบ เออ โดนไปหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ลุ้นอยู่นะที่เงียบ ลุ้นอยู่ อื้อหือ อื้อหือ ล้มนะ เอา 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 เดินชนตัว เดินชนตัว เฮ้ย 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 ไปแขวนนะฮะ ฮุก ฮุกข้างบนนะคะ มีคน มีคนหรือเปล่า เหมือนได้ยินเสียง อื้อหือ เออ หลุดไป ฮุกอย่างไกล แล้ววิ่ง อื้อหือ อื้อหือ จะโดนไหม เอางี้ก่อน อยู่ไหนก็ไม่รู้ โอเค เดอะไบรท์เขาก็จะเล่นยากๆหน่อยนะ อื้อหือ อื้อหือ เรียบร้อยนะคะ ต้องเดินเอาไป ไปแขวนอีกนะเนี่ย อะฮะ อื้อหือ เขาพังอะไรกัน โคมคาม โคมคามอยู่ด้านนั้นนะคะ รอบนี้เราได้แขวนแน่นอนนะคะ เรียบร้อย อะ ไป มีเครื่องไฮไลท์ด้านนู้นนะคะ แสดงว่าทำไม มีการจับเครื่องแน่นอนนะคะ แต่ว่ามันก็มีเครื่องที่เสร็จแล้วอยู่ด้วยนะ อื้อหือ เครื่องนี้จะเสร็จแล้ว กำลังมันเลย คลอเดตกำลังมันเลย ตีโค้งมา พับไม้ไหม เอาดีไม่พับกูก็ยัดเอา ฮึบ ฮึบ แทกไป อือหือ ได้รับการช่วยเหลือลงมาแล้วนะคะ เอ้า มองไม่ดูอะไรเลย เรายังไปไม่ถึงไหนนะคะ อันนี้ใต้ดินหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ ใช่ไหม เออ ไป ใต้ดินกันไป ใต้ดินโอละเวงนะคะ เผื่อจะได้เล่นเล่นกันได้สนุกสนานมากขึ้นนะคะ ทุกๆคนได้มาร่วมเฮฮาปาร์ตี้กันที่ ที่แห่งนี้นะคะ <chuckles> เหลืออีกสามเครื่องนะคะ เจอแล้วนะ หนึ่งราย จับได้หนึ่งราย โอ้ ไปนู่นนะคะ มีคนซ่อมสองคนนะ อืม อานั่นแน่ เราเห็นนะ เออ คอเดต คอเดต ไม่มีคนไปช่วยเพื่อนเหรอคะเนี่ย อันแน่ พูดปุ๊บมันช่วยลงกันมาเลยเว้ย มันช่วยกันดีเว้ยไอ้ตี้นี้ ไป เจ็บสามนะคะ
หลงป่า
เมา เมาทุ่งหญ้านะคะ หาอยู่นะคะ นู่น มีเสียงนะคะ อื้อหือ วงแตก ได้คะแนนแทงเพื่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ไม่แน่ใจ อื้อหือ เล่นกันชุลมุนชุลเกนะ เอ้า เสียงอยู่ซ้าย เสียงอยู่ซ้าย อึ๊บ อืม นิดเดียว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืม แหม มาฉายไฟใส่ด้วยนะ ได้เรื่องค่ะ ได้เรื่องคนนี้ คนภาคนี่เริ่มกำหมัดแล้วเหมือนกันนะคะ ณ จุดๆนี้ ตัดหัวเสียบประจานขึ้นไปเลยค่ะ ด้านบน นะ <coughs> เพื่อนจูขนาดนี้นะ ยัง ยังซ่อมไม่เสร็จเลยนะคะ อื้อหือ วิ่งไวมาก เดอะไบรท์ แล้วก็ฉีดยานะคะ อื้อหือ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว แต่ก็มี มีร่องรอยนะคะ บริเวณแถวนี้ มันยิงกันไวมากอะ
ไป
นี่ขนาดมีแฮกรูนนะ เจอเนี่ย
หลงป่า
ก็เล่นยากอยู่นะด่านเนี้ย อืม อันแหนมันรู้ มันรู้ ไอเด็กคนนี้มันรู้นะฮะ เล่นไม้ บ้านเล็ก บ้านเล็ก ไปละ แจ้งเตือนด้านนู้นนะคะ กระจายเจ็บๆให้มันเท่าถึง เท่าถึง เท่าเถือ เท่าถึงกันนะคะ ไม่ต้องซ่อม เคาะเครื่อง เคาะเครื่อง เจอ โดน เอาสิ เอาสิ เข้าไปด้านในด้วยนะฮะ อือหือ มัน อือหือ นิดเดียว นิดเดียว ชอบตอนเขาฉีดยามากเลย ปะชึง เฉีย อันแน่ มันวอลแวร์นะ ไอ้เครื่องเนี้ย เขาถอนแฮกรูนออกแล้วนะคะ <coughs>
มันลากไปนู่นตลอด
อืม เล่นเป็นนะ ตีดิสคอร์ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอ้า วิ่งใส่ไหมอะ
อื้อหือ
เอ้า มันร้องเรียก มันร้องเรียก ไล่ ไล่ดีกว่านะ ให้มันไปไปซะนะคะ เออ เยี่ยมไปเลย มานี่ อย่าให้มันเยอะนัก อย่าให้มันเยอะนัก แขวน อุ้ย หนึ่งศพนะคะ เฮ้ย ตกใจ นึกว่ายินกันไว้ นั่นแน่ จะฉายไฟ จะฉายไฟเหรอเราอ่ะ แน่ มันกระปิบกระปิบกระวิบกระวิบอยู่ข้างหลังนะฮะ
ทุกใครสัตว์
ฮุก ฮุกนับว่าไกลอย่างมากนะฮะ มันมีใครอยู่แถวนี้ไหมเล่นยากนะฮะ โอ้โห เขายิงกันไวใช้ได้นะ อือหือ แน่แน่ จะ จะฉายไฟ จะฉายไฟ โดน อือหือ ฟาด เรียบร้อย อิง มึงต้องโดนซะหน่อยละ เนี่ย <laughs> ของขึ้น เออ ต้องฟาดให้ไล่ไปไกลๆนะ แหม มันรุงรังนะคะ มันรุงรัง วอแวจะฉายฟงฉายไฟ
ไม่ค่อยใช้เครื่อง
<chuckles> หอยไกลๆ นั่นแน่ มันก็วิบก็วิบนะ เรียกร้องความสนใจ ไม่ต้อง ไม่ต้องซ่อมนะ เครื่องนี้ พังไปเลย เฟสสองนะ เพื่อนเฟสสองแล้วนะ เอ๊ะ
เข้า
โซนดีกว่านะ นี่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  อยู่ตรงนี้ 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 นั่นแน่ จะซ่อม จะซ่อม นี่คนที่ฉายไฟใส่เรานะคะ พังเครื่องนะคะ ไม่ต้องซ่อม ไม่ต้องซ่อม ไม่ให้ไปไหนนะคะ อุ้มเลยไหม รอดูนะคะ ว่า killer จะตัดสินใจยังไง แต่ hook มันไกลๆยังไงแปลกๆอะ <chuckles> เขาใส่ <chuckles> เขาใส่อะไรกันมาหรือเปล่า ว่าแบบ เออ add-on hook ไกลเลย <chuckles> เอาไปไหนแล้วล่ะ อันแน่ <laughs> โอเค อุ้ย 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 ไล่ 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 ไปแล้ว หวันหนึ่งคนแล้วค่ะ หนูว่า หนูว่าท่ออยู่ตรง อยู่ตรงบ้านเล็กนี่แหละ
โอ้โห
มันไกลมากอะ ทิ้งก่อนเลยดีกว่านะ อืม นั่นแน่ หาตั้งนานคนสวย แตะเพื่อนไปแตะเพื่อนก่อน เขาว่า
เออ
โอ้ย อืม หืม ฉีดยา คนนี้ อุ้ย นี่ อ้าว ล่วงแทนเพื่อน ล่วงแทนเพื่อน เพื่อนไปไหนแล้ว แวะมาแตะเพื่อนก่อนนะ สักหนึ่งที อุ้ย นิดเดียว ยังลุ้น พับไม้ พับสิ พับสิ เอาสิ เอาสิ คงตะโกนกันแล้ว เฮ้ย มึง มึง เก้าเก้ายัง เก้าเก้า <laughs> โอ้ ได้เรื่องนะเกมนี้ ต้นเกมอย่างตึงอะ ตึงแบบตึงมากอะ ตึงจนเราแบบไม่ออกเลยนะคะ คือฮุกมันไกลอะ ไกลมาก ตาย ตายยังวะ เฟสแรกเหรอ ไม่อะ เขามีอะไรนะ <laughs> เมื่อกี้คือไม่มีเลยใช่ไหมฮุก อืม อ่ะ เอาไงดี หนทางที่จะเก็บสีได้ก็คือ หนึ่ง อาจจะปล่อยให้ player เนี่ย คนที่เป็นเนียเนี่ย ตายนะคะ แล้วก็ แห้งตายนะ เออ ถึงจะเก็บสีได้ หรือไม่ก็อุ้มเขาเลยนะ เออ อุ้มเขาเลยแล้วก็หาแขวน แต่ยังไงเขาก็น่าจะหลุดนะคะ เพราะว่าฮุกเนี่ยอยู่ไกลมาก ศพเขาอยู่ไหนวะเนี่ย ล่าง ล่างอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่นะ โอเค ซ้าย ซ้ายมือ เห็นไหม อ๋อเหรอ ให้มันจบจบไปนะคะ ชีวิตมันจะได้ไม่เหนื่อยอ่อนมากนะคะ โอเค โอ้โห เก็บสีแบบลุ้นๆอะ ลุ้นว่าจะจบกันไหมนะคะ คือ คือฮุกมันไกลมากนะ อืม โอเค ยังไง ไปแล้วนะคะ หนึ่งศพ ก็ไม่รู้จะมีอภินิหารอะไรเกิดขึ้นไหม แต่ก็ไม่น่าจะมีนะคะ โอเค เรียบร้อย โอ้โห ลุ้นเหมือนกันนะ เมื่อกี้ว่าแบบ เออ จะเล่นได้ไหมนะคะ แล้วก็ The Blight เนี่ยเป็นตัวที่นะ ค่อนข้างที่จะวอลแวร์วุ่นวายในการชนนิดนึงนะคะ โอ้เจ๋ง โคตรสูสีอะ เกมเนี้ย ตึง
คือฮุกมัน ฮุกมันอะไกลมากแบบ มันไกลเพราะว่าเราอยู่ใกล้ฮุกเกินไปแล้วเรามองไม่เห็นหรือเปล่าไม่รู้ไง
ก็น่าจะด้วย
เออแต่ว่าถ้าเกิดว่าไอเซอร์คนสุดท้ายอะมันไม่เดินอะแขวนมันไม่ได้เลย
เมื่อกี้ โอ้ ได้สองขีดเลยนะ
อืม ถ้าเซอร์คนสุดท้ายไม่โดนอะแขวนมันไม่ได้ ถ้ามันเดินไปใกล้ฮุกเลยนะ
เอ่อ โอเค โอ้ เขาก็แรงไม่ได้สูงกันนะ แต่เขาก็เล่นดีกันนะคะ แต้มเราอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะ ก็ไล่แบบ มันๆจุกๆไปเลยอะ แล้วก็แต้ม แต้มบวก แต้มบวกเพิ่มอะ กี่แต้มนะ ได้มา หนึ่งแสนสี่ นะคะ ก็คือได้ เอ่อ เออ ไม่ใช่ ได้มา แปดหมื่นเจ็ดพัน อ่า แล้วรวมเป็น หนึ่งแสนสี่ เนี่ย เพราะว่าเราเอาปาร์ตี้เลือดสาดมานะคะ แล้วก็เพื่อนเนี่ยเอาเค้กมาด้วยนะ มันก็เลยบวกเยอะนะคะ โอเค สำหรับวันนี้เท่านี้นะคะ สำหรับ The เอ่อ ตัวละคร killer ที่ชื่อ The Blight นะ ก็เดือดเดือดตึงๆนะคะ เราก็ตึงจนบางทีก็พูดไม่ออกเหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้จะบรรยายอะไรนะคะ <laughs> แต่ว่าเออ มัน มันตึงมากนะคะ โอเค สำหรับวันนี้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย